ในโลกยุคหิน คุณคิดว่ามนุษย์เลือกคู่ครองจากอะไรกันครับ จากสัตว์ที่ล่าได้ อาวุธที่สะสม ถ้ำที่ใหญ่ หรือลักษณะทางกายภาพ หรือว่าความรัก นี่อาจเป็นสิ่งที่หนังอย่าง Materialist ต้องการจะถามเราตั้งแต่ต้นเรื่อง ในยุคปัจจุบันที่คนถูกตีราคา โดยสิ่งนอกกายเป็นสิ่งแรก ทั้งเสื้อผ้า ทรงผม ประวัติการศึกษา ไปจนถึงฐานะทางสังคม บางคนถึงกับเชื่อว่ามีนมผงที่ปรุงแต่งสารอาหารให้มากกว่านมแม่ หรือยอมเสียเงินแพงๆเพื่อปรับแต่งพันธุกรรมของลูกตัวเองตั้งแต่อยู่ในท้อง เพื่อหวังให้เป็นแต้มต่อทางสังคมในอนาคต ลูซี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ตีราคามนุษย์จาก checklist เธอทำหน้าที่เป็นเหมือนอัลกอริทึมในร่างมนุษย์ ที่คอยจับคู่มหาเศรษฐีและไฮโซต่างๆให้ได้เจอกัน เธอเชื่อว่าทุกคนล้วนมีตลาดคู่ครองเป็นของตัวเอง ลูกค้าของเธออย่างโซฟีแอลก็อยากจะเชื่ออย่างนั้น ถึงแม้ที่ผ่านมาคนที่ลูซี่จัดหามาให้ มันจะตรงใจบ้าง ไม่ตรงใจบ้าง แต่ทุกคนล้วนมีติ๊กถูก ในสิ่งที่เป็นความต้องการของเธอทั้งสิ้นทว่ามันน่าแปลกนะ ถึงแม้จะติ๊กถูกได้มากหัวข้อแค่ไหน แต่เธอกลับไม่เคยเจอใครสักคนที่พึงพอใจในตัวเธอจริงๆเลยสักคน ลูซี่ใช้ชีวิตปกติจนกระทั่งเธอมาเจอเข้ากับแฮร์รี่ หนุ่มนักธุรกิจที่เปรียบได้ดังยูนิคอร์น หรือคนที่มีติ๊กถูกในทุกหัวข้อ เธอมองเขาเป็นสินค้าระดับพรีเมียม ที่ทุกคนต้องแย่งชิง แฮร์รี่เองก็มองเธอไม่ต่างกัน แม้ลูซี่จะบอกว่าเธอไม่ได้ perfect แต่แฮร์รี่ก็ไม่ได้สนใจ แฮร์รี่เขาคือตัวแทนของมนุษย์ที่พยายามจะเอาชนะธรรมชาติ ด้วยวัตถุ การที่เขาตัดสินใจผ่าตัดยืดกระดูกขา คือหลักฐานชั้นดีว่าเขาไม่เชื่อในโชคชะตา แต่เชื่อในการอัปเกรดตัวเองให้กลายเป็น alpha male ตามสัญชาตญาณยุคหินที่ว่ายิ่งตัวสูง ยิ่งแข็งแรง ยิ่งแข็งแกร่ง ยิ่งดูเป็นผู้นำ เพื่อดึงดูดตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดสำหรับลูซี่แล้ว แฮร์รี่คือทางลัดที่เธอเลือกคว้าไว้ได้ เขามีทุกอย่าง ทั้งหน้าตา ฐานะ จนเธอไม่จำเป็นต้องทนทำงานที่เธอเกลียดไปทั้งชาติ ถ้าเธอเป็นเหมือนลูกค้าของเธอได้ก็คงจะดี คนที่ไม่สนใจสิ่งอื่นใดนอกจากติ๊กถูกใน list ของตัวเอง จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อลูกค้าของเธอถูกทำร้ายโดยชายที่มีติ๊กถูกครบทุกหัวข้อ นั่นทำให้ลูซี่ฉุกคิดได้ว่า หรือติ๊กถูกพวกนี้มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่สังคมสร้างขึ้น แล้วอะไรกันล่ะ ที่สำคัญไปมากกว่านั้น ยิ่งรู้จักแฮร์รี่มากขึ้นเท่าไหร่ เธอกลับเห็นเขาเป็นเพียงรอยแผล และความไม่มั่นใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นมา ทั้งคู่พยายามปรับความเข้าใจกัน เปรียบปัญหาเป็นเหมือนประตูที่ล็อกไว้ แฮร์รี่คือคนที่ถือ master key หรือว่าเงินที่ไขได้ทุกประตู แต่เมื่อเขาได้เจอกับลูซี่ มันกลับมีประตูบานใหม่เพิ่มขึ้นมา ประตูที่ไขเท่าไหร่ก็ไขไม่ออก ประตูที่เรียกว่าความรัก สุดท้ายทั้งคู่ตัดสินใจจบความรักที่เหมือนธุรกิจลงตรงนี้ เพราะลูซี่เริ่มมองเห็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเธอที่หาคู่จาก checklist จนลืมความสุขส่วนตัว หรือการที่ฝั่งตรงข้าม perfect เกินไปจนตัวเองดูไม่มีค่า และที่ร้ายที่สุด คือการเลือกคนจากติ๊กถูกมากที่สุด โดยไม่ได้ดูเลยว่าในหัวข้อนั้นมันมีความรุนแรงรวมอยู่ด้วยหรือเปล่า ในที่สุดลูซี่ก็ได้ทบทวนว่าจริงๆแล้ว เธออาจจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่มีจอห์น แฟนเก่าที่ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ และกำลังไล่ตามความฝันของการเป็นนักแสดงละครเวทีในวัยใกล้เลข4 เพียงเพราะว่ามีใครสักคนที่เขาก็จำไม่ได้ เคยบอกกับเขาว่า เขาเก่งในด้านนี้ จอห์นไม่เคยร้องหาติ๊กถูกใดๆจากลูซี่ ไม่เคยเห็นเธอเป็นป้ายราคา เขารู้ดีว่าตัวเองจน อาศัยในอพาร์ตเมนต์เก่าๆ มีแค่รถคันเก่าคันหนึ่ง ซึ่งนั่นเคยเป็นปัญหาที่ทำให้ทั้งคู่เลิกกัน แต่สิ่งที่จอห์นมีกลับเป็นสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นคือความผูกพัน เขาคือคนที่อยู่กับลูซี่ ในแบบที่เธอไม่ต้องพยายามเป็นใครที่สังคมต้องการ เขายอมรับในข้อเสียของเธอ และไม่พยายามจะเป็นคนในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น แม้คติของเธอคือ Marry Rich or Die Alone และรู้ดีว่าการอยู่กับจอห์นคือเกมโหมดยากที่สุด แต่เธอก็เลือกที่จะแต่งงานกับเขา แต่งงานเพราะความหวังว่าจะทำให้ดีกว่าที่พ่อแม่เธอเคยทำไว้ ในยุคหิน เราหาคู่เพื่อรอดชีวิต แต่ในปัจจุบัน เราหาคู่เพื่อหน้าตาทางสังคม แฮร์รี่พยายามจะเป็นมนุษย์ถ้ำเวอร์ชันอัปเกรด ที่มีทั้งเงิน ตัวสูง เพื่อให้ตัวเองดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่เขาลืมไปว่าสิ่งที่มนุษย์ถ้ำมีมากกว่า คือความจริงใจที่จะต้องอยู่รอดไปด้วยกัน ในขณะที่จอห์นไม่ได้มีถ้ำใหญ่ ไม่ได้ล่าสัตว์เก่งที่สุด แต่เขาให้สิ่งที่มนุษย์ยุคหินโหยหาที่สุดได้ นั่นคือความผูกพัน เราอาจจะเปลี่ยนจากถ้ำมาเป็นคอนโดหรู เปลี่ยนจากหอกมาเป็นบัตรเครดิต แต่ลึกๆแล้วในใจเราทุกคนยังคงเป็นมนุษย์ถ้ำตัวน้อยๆ ต้องการคนที่รักและเข้าใจในวันที่เราอ่อนแอ Materialist โชว์ให้เห็นว่าในปี 2025 ที่เรามีทรัพยากรล้นเหลือ ไม่ต้องกลัวเสือคาบไปกิน แต่ทำไมเรายังคงวิ่งไล่ล่าถ้ำที่ใหญ่กว่าเดิม จนหลงลืมกาว หรือความรักที่เป็นหัวใจสำคัญของการอยู่รอดไปเสียอย่างนั้น เพราะสุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการคนที่รวยที่สุด เก่งที่สุด หรือสูงที่สุด เพื่อที่จะรักใครเป็น แต่เราอาจจะต้องการแค่ใครสักคนที่สามารถจะรักกันในแบบที่เป็น ยอมรับในข้อเสียของกันและกัน ยอมนั่งไปด้วยกันในรถเก่าๆ ถึงแม้ว่าปลายทาง มันจะเป็นแค่ร้านอาหารข้างทางก็ตาม